โอเคเอามาเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวเลย เขายืนตรงนี่ ยืนหน้านี่
หัวหน้าตัวข้างหน้าตัว เด็กน้อยต้อง
เดินแถวเดินแถววัดเออเอาเด็กน้อยอยู่ท้ายตัวเด็กน้อยมา
เลี้ยงตามลำดับ
อยู่ก่อนก็มันบ่เขาเดี๋ยวบ่เห็นนะ
เออเอาเข้าแถวเข้าแถวเอาสวัสดี เอฟ ซี พร้อมกัน สวัสดีครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ สำหรับร้านมาวินเชียงกงของเรานะครับ
เออ
เออ ครับผมเมื่อเนี่ยก็เป็นพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่เป็นวันที่ยี่สิบเก้า อ่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีหกสี่นะครับผม ร้านมาวินเสียงกงของเราจะปิดร้านวันที่ยี่สิบเก้าก็คือมื้อนี้นะครับผมผมก็สิจ่ายค่าแรงพนักงาน ราคาสีจ่ายโบนัสนะครับผมเงินค่าแรงจะอยู่ด้านหน้านี่นะครับเนี่ย <laughs> เงินโบนัสจะอยู่ในซองนะครับจังไปเปิดเอารุ่นเอาว่าแต่ละคนสิได้จักบาทนะครับผมผมจะบ่บอกตัวเลขเงินโบนัสจะอยู่ในซองนะครับครบรอบปีนี่แหละครับ <laughs> เป็นจังไหน กะแค่นี้ได้เงินค่าแรงก็สิอยู่ข้างนอก <laughs> รับ
เดี๋ยวเอฟเอฟ
กะ
เอฟซีพิมพ์พิมพ์ได้ให้จ้อยนะให้สองร้อย
เดี๋ยว อันนี้ก็คือ
นี่นี่พิมพ์ได้ไว้
อันนี้ก็คือสีบุญเรื่องนะครับสีบุญเรื่องสีบุญเรื่องอะไหล่ยนต์เอออันนี้ก็คือสอนอากนะครับผม
ครับพิมพ์พิมพ์ได้ให้จ้อยสองร้อย
อันนี้เออ อันนี้ก็ช่างกีประจำโรงงานเดี๋ยวช่างกีประจำโรงงานอันนี้ก็แหลมสิงห์ครับผม อันนี้สร้างลิฟต์ อันนี้ซุย ผมเองมาวินเชียงกงนะครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำเรื่อยๆคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเด้อครับเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่น้ำกันครับผมก็คือมื้อนี้ผมจะ จ่ายค่าแรงลูกน้องกับอ่า จ่ายโบนัส สิทำการปิดร้านเลยแต่ว่าร้านนี่เปิดวันที่สามนะครับเป็นทางการนะครับ ร้านเปิดวันที่สามเป็นทางการนะครับแต่ว่าภายในปีใหม่นี่ ลูกค้าอยากได้หยังก็รบกวนโทรมาหาผมจักน้อยหันมาเมากวนผมก็จะมาขายให้ครับผม <laughs> หันโมเหนือบากอแรงก็จะขายนะครับเอากะโบโบหลายยายห่างโอเคมายีสอนมายีตีนะครับผม อันดับแรกครับผมผมจะขานซื้อ กะขอเส้นสีบุญเลี้ยงออกไปก่อนครับ <laughs> สีบุญเลี้ยงบ่มีน้ำมู <laughs> เอาพ่อใหญ่แหลมสิงห์ครับผมคนแรกออกมาแล้วครับรับปีใหม่สวัสดี เอฟ ซี ครับแหลมสิงห์โอเคเปิดหน้าเปิดหน้า เปิดหน้าโอเคสวัสดีครับสวัสดี ทำงานมาเป็นปี อันนี้เป็นค่าแรงนะครับเด้อ ค่าแรงเด้อของเจ้าสองอาทิตย์บ่ท่านเบิกกันบ่ หลักการโบนัสอยู่ในซองเด้อ โอเค
อักไว้อักไว้
อืมกสิจ่ายตามอายุนะครับเออต่อไปเป็นกี่น้อยร้อยลีลานะครับกี่น้อยเอาไหม <laughs> เออเบอร์เอาถอดหนาถอดหนาชนฮะ เอออันนี้เป็นค่าแรง อันนี้เป็นโบนัสอยู่ในนี่เป็นรุ่นเราเด้อว่าผู้ใดได้เท่าไหร่ต่อไปก็
ค่าแรงมืด
สอนอาก ช่องมาวินเชียงกงเขาจะเอิ้นสอนอากช่องสีบุญเรื่องเขาจะเอิ้น
สวัสดีครับ หัวหน้าสอนครับ
โอเคอันนี้มันค่าแรงอันนี้เป็นโบนัสนะครับ
ครับผม ครับผม
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับผม
ครับ
ทางร้านมาวินเชียงกงของเขาแจกทุกปีวะ
ครับ ทุกปีครับ
โอเคปีหน้าให้หลายกว่านี้ครับผมถ้าผลงานดีแล้วก็ มันๆผมให้หลายกว่านี้ ต่อมาก็ ฟิลิป มา โอเครายงานตัว
สวัสดีครับ
<laughs> ช่างลิฟ
คนนี้มา
อันนี้ค่าแรงครับโบนัส
ฟิลิปลาม
<laughs> เอาเสี่ยงซุย อันนี้อันนี้มาจากฝรั่งเศสนะครับผม <laughs> จากฝรั่งเศสซุย อันนี้ค่าแรงกับโบนัส สวัสดีครับ <laughs> เฮ็ดมีหนามีตาก็แล้วนะ อันย่างเข้าไปใกล้ๆ สวัสดีครับ <laughs> เอาไหมเอาไหมสวัสดีครับ เออ <laughs> เออเป็นเจ้าหน้าที่เหรอวะ เอาไม่จะไปห้วยโอ้ย <laughs> อ่ะ กาผู้ใดเขามารับชมแล้วก็ กราบสวัสดีอีกเทียหนึ่งนะครับเด้อ
ก็มีส่ำนี้ก็จะสามารถเฮ็ดได้หลาย
เออนี่ครับผมสิเปรียบเทียบคุณภาพของร้านมาวินเชียงกงให้เบิ่งคนงานผมมีสำนีนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า สามารถเทิงไปขับรถไปส่งเทิงขับรถมาร้านเทิงตัดรถเทิงขายของเทิงเทพื้นเทิงเทปูนทุกอย่างผมสามารถเฮ็ดได้ครับถ้าผมบ่มีคนงานสุดนี้ผมก็บ่สามารถที่จะเลื่อนเติบโตได้ขนาดนี้นะครับผมผมก็เลยมีสินน้ำใจตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้เพิ่นปีละเทียปีหน้าให้หลายกว่านี้นะครับ โอเค <laughs> กะเอาเขาก็ขอเก้าครับวัดขอลา เอฟ ซี เออเขาไปเถอะ
ซิโยซิโยฮอตปีหน้า
เขามาเขามา เขามา
ลมหนาวนี่แหละเจ้า
สำหรับท้ายคลิปนี่ สำหรับท้ายคลิปนี่กะบ่มีเอียงมากมายไว้เจอกันวันที่สามนะครับเด้อ เจอกันวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ขอกล่าวครับว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ห้อย